สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พี่เพนล้างหน้าล้างตาทาแป้งทาปากมานั่งอัดคลิปนะคะ อยากจะเล่าประสบการณ์ที่พี่เพนไปต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไปโดยรถด้วย แล้วก็ไปไกลด้วย ก็คือไปประเทศเวียดนามค่ะ เว้ ดานัง แล้วก็ฮอยอัน ก็เตรียมข้อมูลเป็นเดือนเลยนะคะ หาจากใน Google นี่แหละ แล้วก็แคปหน้าจอไว้หมดก็คือข้อที่เที่ยวทุกที่โรงแรม แล้วก็สถานีบขส.ที่เราจะไปถึง จะต้องอยู่แบบใกล้ๆกันน่ะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยว่าระยะทางเท่าไหร่ อยู่มีจุดแลนด์มาร์กอะไรบ้าง อยู่ใกล้สถานที่อะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จองโรงแรมที่แบบ ไม่ห่างไกลจุดท่องเที่ยว แล้วก็อยู่ใน แหล่งที่แบบ เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะ
พอย้อนกลับมาดูข้อมูลยังตกใจตัวเองเลย ว่าทั้งหาโรงแรม ทั้งดูระยะทาง ทั้งดูภาษา และยังดูค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างอีก คือทุกเมืองอ่ะ 4 เมือง
คือตอนที่ยังไม่มีตัวเปรียบเทียบอะเราก็ว่าเราทำได้เราเก่ง สนุก ชอบ ท้าทาย แต่พอมีตัวเปรียบเทียบ คือเราคิดแบบภาษาซื่อๆอะ คิดว่า ไปแบบที่ให้มันประหยัดที่สุด เพราะเราไม่ได้มีตังค์เยอะใช่ไหม ไปนี่ก็ขอตังค์ลูกไป เพราะเราเป็นคนชอบเที่ยว แต่ว่า คือเรา คือสรุปตอนจบให้ตอนนี้เลยก็ได้ว่าเราคิดผิดหมดอ่ะ มันเป็นการท่องเที่ยวที่ adventure จริงๆ แต่ว่าหาความสบายไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ พอมาเจอทริปที่แบบไปกับทัวร์ คือค่าใช้จ่ายประมาณเดียวกันน่ะ แต่พักหรูกินหรูอ่ะ แบบโคตรสบายอ่ะ แต่นี่คือไปแบบ คือลุยจริงๆอ่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เนี่ย ไปตามพี่เพนได้ มันก็ได้นะ ได้ความท้าทาย เอาชนะใจตัวเอง อิสระ กล้าตัดสินใจ ทุกอย่างคืออยู่ที่เราคนเดียวอะ ที่เราตัดสินคนเดียวอะ ว่าเราจะทำยังไง จะไปยังไง จะทำอะไรก่อน อะไรหลัง จะเอาหรือไม่เอา อะไรเงี้ย คืออยู่ที่เราคนเดียวเลย แพลนกันตั้งแต่แพ็คกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือเอาเสื้อผ้าไปให้น้อยที่สุด แล้วก็เอาเสื้อตัวเบาๆบางๆ แล้วก็แขนยาวกันแดดได้ กันหนาวได้ แล้วก็ของมีค่านี่ไม่เอาไปเลย พี่เพนดูซีเรียสไปไหมคะ
เวียดนามใช้เงินด่องแล้วก็เงินดอลลาร์ พี่เพนก็แลกไปทั้งเงินด่องเงินดอลลาร์แล้วก็เงินไทยค่ะ
ข้อมูลพร้อมแต่ยากสุดก็คือเอาชนะความกลัวของตัวเอง ขนาดสะพายกระเป๋าไปขึ้นรถเมล์หน้าปากซอย ใจก็อยากจะเปลี่ยนใจหลายรอบนะ
เพนเลือกไปทางมุกดาหารนะคะ เพราะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดค่ะ ไปถึงเว้ประมาณ 500 กิโลค่ะ เว้เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ค่ะ เช่นวัดเทียนมู่สุสานจักรพรรดิตือดึก สุสานจักรพรรดิไคดิง แล้วก็สุสานจักรพรรดิมินมาง แล้วก็พระราชวังเว้นะคะ จากด่านสวรรณเขตฝั่งลาว มีรถเพียง2เที่ยวที่ไปจากลาวไปถึงเว้นะคะ ก็คือเที่ยวเช้ากับเที่ยวเย็น พี่เพนเลือกไปเที่ยวเช้า ซึ่งเราจะต้องแพลนให้ดีมากๆ ก็คือนั่งรถจากกรุงเทพเพื่อจะไปถึงมุกดาหารเช้ามืด แล้วก็นั่งรถเที่ยวแรกที่จะพาเราข้ามไปสวรรณเขต แล้วก็ขึ้นรถเที่ยวแรกที่ออกจากสวรรณเขตไปเว้ ซึ่งแบบหวุดหวิดมาก พี่เพนต้องกระโดดขึ้นไปซื้อตั๋วบนรถเว้เลยอะค่ะ เส้นทางจากฝั่งลาวไปถึงเว้นะคะ ฝั่งลาวก็จะส่วนใหญ่จะเป็นถนนลูกรังค่ะ แต่พอผ่านด่านลาวบาวของเวียดนาม ก็จะกลายเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ทิวทัศน์สวยมากเป็นป่าเขาแม่น้ำ บนรถก็จะมี Wi-Fi ให้นะคะ แล้วรถเขาก็จะจอดให้ผู้โดยสารขึ้นลงตลอดทางเลยค่ะ พี่เพนไปถึงเว้ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ จากที่พี่เพนแพนข้อมูลมา พอพี่เพนผ่านบิ๊กซีที่เว้ใช่ไหม พี่เพนก็เตรียมลงได้เลย แต่ปรากฏว่ารถนะมันไม่ปล่อยให้พี่เพนลง มันขับเลยไปประมาณ 1 กิโลอ่ะแล้วพี่เพนก็ต้องเดินย้อนกลับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรบ้าง เพราะว่าค่ารถรับจ้างที่นี่80 ถึง 100 พอเดินมาเจอโรงแรมนะสบายใจเลย เพราะว่ามันเป็นย่านเหมือนถนนข้าวสารนะคะ มีฝรั่งเดินเข้าออก มีร้านค้า ร้านขายของภัตตาคาร ขายอาหารริมฟุตบาท พี่เพนก็เช่ารถออกมา survey เลยนะคะ ค่าเช่ารถ 5 ดอลลาร์ค่ะ นี่ถ้าเราจ่ายเงินดอลลาร์จะจ่ายใน rate ที่ถูกนะคะแล้วพอไป survey ใช่ไหมพี่เพนไปเจอสถานีรถไฟ พี่เพนก็เลยเปลี่ยนแผนจากที่จะนั่งรถเมล์ไปดานังก็คือเปลี่ยนเป็นไปรถไฟ เนี่ยเวลาที่เราไปไหนคนเดียวอ่ะเราสามารถเปลี่ยนแผนได้ วันรุ่งขึ้นพี่เพนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวครบทุกที่เลยค่ะ อันไหนที่ไปไม่ถูกก็ถามทางเขา เพราะว่าที่เวียดนามอ่ะส่วนใหญ่คนจะพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เวลาเราถามทางนะต้องถามทางกับคนที่อยู่กันเยอะๆในร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ รุ่งขึ้นพี่เพนก็เดินมาสถานีรถไฟแล้วก็มาเจอสวนสาธารณะระหว่างทาง เขาจัดแสดงสินค้าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนด้วยเช็คเวลารถออกแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะ จากเว้ไปดานังค่ะ เป็นรถปรับอากาศชั้น2นะคะ ค่าตั๋ว 127,000 ดองนะคะ ประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ แล้วเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่ารถเรามาเข้าชานชาลาไหน ต้องไปรอตรงไหน อีกอย่างที่ได้จากการเดินทางท่องเที่ยวทำให้เรารู้จักผู้คนมากขึ้นนะคะ จนเดี๋ยวนี้พี่เพนยังติดต่อเขาทาง Facebook 3 คนนะคะ ที่รู้จักบนรถคนแน่นมากเต็มรถเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถที่มาจากฮานอยไปไส้ง่อนเลยนะคะ รถก็คล้ายรถชั้น2บ้านเรานะคะ แต่ตรงกลางขบวนจะมีโต๊ะอาหารค่ะ แล้วก็มีพนักงานขายอาหารบนรถ แล้วก็จะมีโต๊ะทานอาหารเฉพาะเก้าอี้ก็จะอยู่ในพนักวางแขนค่ะ ก็มีไฟส่องสว่างมีปลั๊กให้เสียบชาร์จแบตนะคะ ทางจากเว้ไปดานังสวยมากๆค่ะ เป็นภูเขาลำธารป่าไม้ แล้วก็มีอุโมงค์ทั้งหมด 9 อุโมงค์นะคะ แล้วก็ต้องผ่านหน้าผาที่เลียบชายทะเลวิวสวยมากๆค่ะ แล้วก็การที่ทำอุโมงค์นี่ทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ จากเว้ไปถึงดานังประมาณ 11 โมงครึ่งค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ สถานีรถไฟดานังก็คล้ายๆสถานีรถไฟบ้านเรานะคะ แต่มีร้านค้าเยอะมาก แล้วก็มีผู้โดยสารเข้าออกเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดานังเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่เจริญมากๆอ่ะ พี่เพนจองโรงแรมไว้ใกล้สถานีรถไฟก็กะเดินเอานะคะ แต่ปรากฏว่าพอถามทางแล้วก็มีคนอาสาพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่โรงแรมค่ะ แต่พอไปดูแล้วโรงแรมคือไม่สะอาดอ่ะ แล้วพี่เพนจองแบบว่าไม่ได้จ่ายเงินเลย ก็เลยเปลี่ยนโรงแรมใหม่ แล้วก็การที่เราเปลี่ยนโรงแรมใหม่ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็เสียค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์แพงมาก เพราะว่าจ่ายเงินเป็นเงินดอลลาร์เงินเวียดนามมันเหลืออยู่น้อย แล้วพี่เพนต้องเก็บไว้ใช้กับร้านค้าเล็กๆที่เขาไม่รับเงินดอลลาร์ คือเขาบอกเรามาเป็นดองใช่ไหมคะ แล้วเราต้องมาเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ เราก็เลยมึน แต่ก็เสียไป 315 บาทนะคะ จากที่ปกติต้องเสียประมาณ 250 ก็พักผ่อนแผนที่เที่ยว
บาท
แล้วก็ออกไปขี่รถ survey แถวในเมืองอะค่ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยใกล้แม่น้ำหานเลย แม่น้ำหานนี่ก็คือผ่านตัวเมืองดานังเลยค่ะ มีสะพานมังกร แล้วก็มีสะพานใหญ่ๆอีก2สะพานค่ะ วันรุ่งขึ้นพี่เพนก็ออกแต่เช้าขี่รถไปบาน่าฮิลห่างจากโรงแรมประมาณ 40 กว่ากิโลนะคะ อันนี้นี่ตอนแรกคือพี่เพนไม่ได้คิดจะไปนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากแล้วก็ระยะทางก็ไกลแต่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอ่ะ พี่เพนก็เลยอยากไปสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามีกระเช้าที่ขึ้นไปบนเขาอ่ะยาวมาก 6.6 กิโลเมตรนะคะ ที่เวียดนามรู้สึกเขาจะจำกัดความเร็วรถนะคะที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างทางที่ไปนี่แทบจะไม่มีรถเลยนะคะ แต่พอไปถึงนู้นก็คือที่จอดรถนี่เต็มไปด้วยรถค่ะพี่เพนก็ซื้อตั๋วทั้งหมด 170,000 ดองนะคะ ประมาณ 1,300 กว่าบาทค่ะ สามารถชมได้ทั้งเมืองที่เป็นแบบดิสนีย์แลนด์ของบาน่าฮิลล์แล้วก็เมืองดอกไม้ แล้วก็พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง ซึ่งอีก2ที่ต้องไปต่อรถราง แล้วก็เคเบิลคาร์อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านค้า โรงแรมนะคะ ร้านกาแฟ จะไม่มีเครื่องเล่นกลางแจ้งแบบดิสนีย์แลนด์นะคะ เครื่องเล่นก็จะอยู่ในอาคารค่ะ นอกจะมีรางรถไฟ อยู่ที่หนึ่งค่ะ อยู่ริมหน้าผา แล้วตอนพี่เพนไปก็คือยังไม่มีมือที่มีสะพานแก้วนะคะ สถานที่มันกว้างมากใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยค่ะ พี่เพนออกจากบาน่าฮิลก็ประมาณบ่ายแก่ๆแล้ว จริงๆพี่เพน plan จะไปเที่ยวหลายที่เลยนะคะ แต่เนื่องจากพี่เพนเปลี่ยนแผนหลายอย่างทำให้งบประมาณพี่เพนกลัวว่าจะไม่พอ วันนี้ก็เลยต้องรีบไปเก็บทะเลที่ดานังค่ะ เพื่อจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมลินอึ๋งที่อยู่บนแหลมที่ทะเลดานังด้วยนะคะ มาถึงทะเลก็เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็ไปเที่ยววัดเจ้าแม่กวนอิมลินอึ๋ง แล้วก็เดินเล่นชายทะเล มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นชายทะเลที่เจริญมาก มีร้านอาหาร มีรีสอร์ทเต็มเลยค่ะ พี่เพนกลับมาถึงสะพานมังกรก็คือมืดแล้วอ่ะ ก็เดินเล่นหาอะไรทานริมแม่น้ำหานนะคะ เพราะว่าริมแม่น้ำหานเขามีงานช่วงตรุษจีนใช่ไหม เขาก็จะจัดสวนดอกไม้สวนหย่อมเต็มเลยค่ะ ริมแม่น้ำคนก็ไปถ่ายรูปกันเต็มเลย เช้าพี่เพนก็มาขึ้นรถหน้าโบสถ์คริสต์อ่ะ แล้วก็มาที่ฮอยอัน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็มาถึงฮอยอัน ตอนแรกพี่เพนก็ plan ว่าจะนอนที่ฮอยอันนะ เพราะว่าฮอยอันเป็นเมืองที่คลาสสิกมาก แต่เนื่องจากพี่เพนเปลี่ยนแผนหลายอย่าง พี่เพนก็เลยไปถึงพี่เพนก็ไปหารถที่จะกลับไปเว้เลยนะคะ แล้วก็ได้รถประมาณเที่ยวบ่ายสามแล้วเมืองฮอยอันมันเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหม พี่เพนก็เดินเที่ยวรอบเมืองเลย แล้วก็เวลาเราจะไปเที่ยวฮอยอันเราจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ แล้วเขาจะให้เราชมสถานที่ทั้งหมด 10 สถานที่ พี่เพนน่ะทำตั๋วหายตั้งแต่ชมที่แรกอ่ะ แต่ว่าพี่เพนถ่ายรูปไว้ก็เลยได้ชมครบทั้ง 10 สถานที่ค่ะ ก็มีทั้งวัดทั้งพิพิธภัณฑ์ ทั้งบ้านเก่าแก่ ทั้งร้านหัตถการต่างๆนะคะ ร้านขายยา จริงแล้วเขามีมากกว่า 10 สถานที่ก็ให้เราเลือกชมว่าจะชมที่ไหน ในเมืองก็จะมีทั้งที่พักร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกตลาดนะคะ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งเมืองเลยค่ะ พี่เพนก็เที่ยวจนถึงประมาณบ่ายสามนะคะ แล้วก็ขึ้นรถกลับเว้เที่ยวจบที่นี่ก็ดูเงินในกระเป๋านะคะ คือเหลือกลับบ้านแน่นอน แต่พอไปถึงโรงแรมที่เว้อะเราจะเช่ารถไปซื้อตั๋วใช่ไหมคะ แล้วโรงแรมเขาบอกว่าเพิ่งจองไป3คนอ่ะ แล้วก็จะเต็มแล้วเหลือคนเดียวอ่ะ เราก็เลยต้องรีบจองรถก็เลยเสียค่ารถแพงกว่าตอนขามาถึง2เท่าค่ะ ต้องโทรไปหาลูกให้จองโรงแรมผ่าน Agoda เพราะพี่เพนไม่มีบัญชีที่สามารถใช้ในต่างประเทศได้ ตลอดทริปพี่เพนไม่ได้เปลี่ยนซิมเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ซิมเวียดนามเลย พี่เพนใช้ Wi-Fi ของโรงแรมค่ะ
ที่จริงฮอยอันเป็นเมืองเล็กๆริมแม่น้ำน่ารักคลาสสิกน่าพักมากๆแต่ budget เราไม่พอเพราะว่าเราเปลี่ยนแผนหลายอย่างเช่นจากนั่งรถเมล์กลายเป็นนั่งรถไฟ จากไม่ได้เที่ยวบาน่าฮิลกลายเป็นเที่ยวบาน่าฮิลอย่างเงี้ยแล้วก็มาเสียค่าโรงแรมแบบแพงกว่าเดิมเพราะว่าเราเปลี่ยนโรงแรมคือมันก็ทำให้แบบแผนเราต้องเปลี่ยนหมดอะค่ะจากฮอยอันไปเวสสวยมากๆเลยค่ะทิวทัศน์ข้างทางเป็นภูเขาเป็นทะเลนะคะแล้วก็ผ่านอุโมงค์หลายอุโมงค์มากค่ะ ถ้าไม่พูดถึงว่าเราไป ทัวร์แบบ ด้วยตัวเองเหมือนพี่เพนไปนี่นะเราไปกับทัวร์ดีๆนะเวียดนามกลางเว้ ดานังฮอยอันเป็นเมืองที่น่าไปเที่ยวมากนะคะ ข้าวของราคาถูก แล้วก็ สถานที่ดีมากเป็นเมืองมรดกโลกทั้งเว้ทั้งฮอยอัน แล้วสุสานอ่ะคือขึ้นต้นว่าสุสานพี่เพนคิดตอนแรกพี่เพนคิดนะว่ามันไม่มีอะไรนะแต่กลายเป็นว่ามันเหมือนพระราชวังเลยอะค่ะคือสวยมากแล้วเป็นโบราณสถาน ดูแบบมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากอะ พี่เพนแนะนำให้ทุกคนไปนะคะถ้ามีโอกาส
จริงๆอะพี่เพนเก็บภาพไว้ตลอดเส้นทางนะคะถ่ายรูปสวยๆไว้เยอะมากแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยแล้วก็ลงไว้ใน Facebook ด้วยแต่มันหาข้อมูลไม่ได้แล้วก็ตอนนั้นคือพี่เพนไม่ได้คิดจะทำ YouTube อะพี่เพนก็ถ่ายรูปแนวตั้งมั่งแนวนอนมั่งส่วนใหญ่จะเป็นแนวตั้งมันก็เลยเอามาใช้กับ YouTube ไม่ได้อะมันต้องขยายแล้วก็เหลือรูปเป็นบางส่วนนะคะรูปก็เลยจะออกมาไม่สวยค่าใช้จ่ายตลอดทริป 9,500 บาทค่ะเหลือเงินกลับถึงบ้าน20 บาทเพราะว่าไปเสียค่ารถที่กลับจากเวไปสวรรณเขตอะ2เท่าของตอนมาโดนโรงแรมชาร์จอะเพราะว่าเราอะไม่รู้ว่าเราจะกลับวันไหนไงแล้วเราก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ก่อนไง
แล้วก็ยังไม่เข็ดนะคะยังไปเที่ยวคนเดียวแล้วก็ไปกับรถอีกหลายที่เลยค่ะไปปากเซจำปาสักไปนครวัดนครธมเสียมราชแล้วก็ไปเมียวดี น้ำตกทีลอซูที่ตาก คือมันยังไม่รู้ว่ามีทัวร์ดีๆนอนสบายกินสบายอยู่สบายราคามิตรภาพประหยัดคือแทบจะถูกกว่าราคาที่เราไปคนเดียวอีกอะ แต่เผื่อใครที่ชอบแบบลุยๆ adventure อยากจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน ด้วยตัวเองก็ตามพี่เพนมาเที่ยวลุยๆแบบนี้ได้นะคะปลอดภัยไม่มีอันตรายค่ะแต่อาจจะถูกหลอกนิดหน่อยถ้าแบบคิดไม่ทัน ก็พบกันใหม่ทริปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เรียกน้ำย่อยก่อน หมดโควิดนะคะหวังเพราะว่าสักวันหนึ่งโควิดมันต้องหมดไปค่ะ